นี่ไงนี่ไง นี่นี่ดอกบัวเห็นไหม พี่ พี่พี่เพื่อนๆนี่ไงนี่ไงที่น้องรัฐพาน้องรัฐน้องรัฐลงคลิปดอกบัว สวยมากเลยนี่ไงดอกบัว ตาเอะ เออเข้ากับดอกบัวเลยใช่สวยไหมอะคะนี่ว้าวนี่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  บรรยากาศ นี่เห็นไหมดอกบัวเขาสวยดีนะ นี่คือจะเป็นนี่ไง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  โอ้ยนี่ไงนี่ไงน่ารักเออเข้ากับดอกบัวเลยคล้ายกับท่าน คล้ายคล้ายท่านน้องน้องเลยอีอี น้องฟิล์ม เออบอกว่าพี่สมมาตรบอกว่าสวยมากเลยใช่นี่ดอกบัวนี่สวยมากนี่เราทำคลิป short แล้วนะเนี่ยพี่พี่เพื่อนแล้วทำคลิป short แล้ว เราถ่ายคลิป short นี่เขาเขาสีสวยจริงๆนะเนี่ยเดี๋ยว ผมว่า ดอกบัวสวยมากมากใช่พี่ดอกบัวสวยมากเลย นี่ต้นไทรนี่ก็สวยมากเลยนะ ต้นไทร ต้นใหญ่มาก ต้นหรือต้นต้นใหญ่มากเลยนะ พี่พี่เพื่อนๆดูต้นไทรดิ บาบปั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 บ เจรัต นำไปเป็นเจรัตน่าจะไปเป็นดาราเนาะ <laughs> ไม่ได้หรอก แก่แล้วแก่แล้วแก่แล้วหมดวัยหมดยุคแล้วแก่แล้วเราเราแก่แล้วหมดยุค แล้วหมดยุคแล้ว แล้วเป็นแม่บ้านแม่จีบเรือนอ่ะดีที่สุดแล้ว <laughs> นี่เห็นไหมแล้วก็จะพาชมมันแบบว่า ดูดูดู อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศยามเย็นๆนะบรรยากาศยามเย็นๆเขาก็สวยนะพี่พี่เพื่อนดูดิ บอกว่า พี่ก็ สวยเหมือนดอกบัวไง <laughs> ได้ได้เฮ้ยมันไม่มีบัวนี่เขาหุบแล้วอะ ไหนนี่เขาเขาหุบอะบัวเลยนะ บัวสีสีม่วงๆอะ ตอนแรกตอนแรกเขาก็บานเนาะพอนี้เขาก็หุบ บัวสีม่วงๆนี่ก็คือบรรยากาศยามเย็นๆแป๊บแป๊บแป๊บ อันนี้มันจะตรงตรงวิวหน้าบ้านฉัน ปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็มีต้นอะไรนะต้นกกต้นกกเขาก็สวยนะเนี่ย แป๊บแป๊บ มันก็ตาสวยดิ ต้นไม้หน้าบ้าน ร่มรื่นร่มรื่นเนาะมีความสุขกันเนี่ย ชมแล้วก็มีความสุขอะพี่ๆเพื่อนๆ เราได้ชมบรรยากาศแล้วเราก็มีความสุข อุ้ยแล้วมีมีนี่ด้วยนะมีดอกอะไรนะ ดอกกล้วยไม้ดอกกล้วยไม้ แป๊ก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 สวยมากค่ะพี่สุ ค่ะพี่สุ ใช่ใช่เมื่อกี้เนี่ยน้องฟิล์มน้องฟิล์ม ไม่รู้ใครมาน้องฟิล์มแล้วเขาเขาบอกว่าไงรู้ปะ เขาบอกว่าไม่อยากกินอาหารเลยก็บอกอยากกินอย่างอื่น ค่ะโดนเก็บแซ่ ฟิล์มยังไม่มา ถ้าฟิล์มมาพี่ก็จะให้ฟิล์ม อุ้ยเนี่ยก็จะเป็นกล้วยไม้ดูดิ ให้ดูกล้วยไม้นะ กล้วยไม้นี่เขาทำอย่างนี้สวยมากเลยอ่ะ นี่ แล้วยังไม่ได้แล้วยังไม่ได้ลงคลิป short กล้วยไม้เลย สวยมากเลยค่ะ พี่คนสวย นี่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 แล้วแล้วยังไม่ได้ลงคลิป short ไอ้นี่เลย นี่กล้วยนี่กล้วย อันนี้เขาจะเป็นกล้วยไม้ นี่ เห็นไหมเห็นไหม นี่เรายังไม่ได้ลงคลิป short สวยมากเลย ดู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  ดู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  ดูดูดูนี่ อาจจะขึ้นข้างบนบ้านแล้วนะ อาจจะไม่ได้ไหลนานนะพี่พี่เพื่อนเพื่อน เพราะว่ามันเย็นแล้ว เราจะไม่ไหลนาน ปั๊บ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  เราพาชมบรรยากาศยามเย็นๆ เราว่าโรงแรมเป็นที่อาศัยที่ดีมาก เท่าที่เคย พบมา ใช่ก็จะเป็น ที่พักอาศัยอ่าคนระดับชั้นกลางขึ้นไป ชั้นกลางระดับ อ่า คนชั้นกลางขึ้นไปแล้วก็ระดับอีนี่ ยาย ยาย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 